ก็นักข่าวได้ไปคุยกับนายสิทธิพงษ์แสงสมัยนะครับเป็นกำนันตำบลท่าล่ออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรแล้วก็ยังเป็นผู้ประกอบการโรงงานผลิตกล้วยตากรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ท่านก็ยอมรับว่าผลพวงจากราคากล้วยน้ำว้าในตลาดแล้วก็ในสวนของเกษตรกรเริ่มขาดแคลนแล้วก็มีราคาแพงตอนนี้ส่งผลกระทบต่อโรงงานผลิตกล้วยตากเป็นอย่างมากเลยครับเนื่องจากกล้วยมีไม่เพียงพอในการผลิตไม่ว่าจะไปทำกล้วยตากหรือว่ากล้วยชนิดอื่นๆปกติในสต็อกของโรงงานนะครับมีเนี่ยต้องมากกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตันแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ห้าสิบตันเท่านั้นนะครับปรากฏว่าสต็อกหมุนเวียนคือหายไปค่อนข้างเยอะประมาณร้อยละเจ็ดสิบถ้าอีกสองอาทิตย์ไม่มีวัตถุดิบเข้ามาก็คงจะต้องหยุดการผลิตชั่วคราวก่อนจนกว่าจะถึงเดือนตุลาคมถึงจะมีวัตถุดิบมีกล้วยจากกลุ่มเกษตรกรเข้ามาที่โรงงานซึ่งก็อาจจะส่งผลให้คนงานกว่าหนึ่งร้อยคนได้รับผลกระทบด้วยครับ
วัตถุดิบกล้วยน้ำว้าราคาขึ้นสูงมากครับ จากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ก็ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงมาเรื่อยๆใน ห้า ปี เนื่องจากภาวะเอลนิเอลนิโยด้วยครับ ภาวะโลกร้อน ก็ตั้งแต่ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ ห้า บาทไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยสูงถึง สิบห้า บาทต่อโล ครับ
สำหรับโรงงานกล้วยตากแห่งนี้นะครับรับซื้อกล้วยมาจากกลุ่มเกษตรกรแบบคละผลกิโลกรัมละสิบห้าบาทแต่ว่าในปัจจุบันวัตถุดิบไม่เพียงพอครับก็ราคาแพงขึ้นนะครับไม่ใช่แพงขึ้นธรรมดาด้วยจากสิบห้าบาทใช่ไหมครับเป็นกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทไปแล้วจึงต้องสั่งกล้วยมาจากประเทศเพื่อนบ้านนำมาผลิตเป็นกล้วยตาก ก็สั่งมาจากเวียดนามลาวและจีนแต่ผู้ประกอบการเขาก็สะท้อนแบบนี้นะครับว่าจริงๆในตลาดเนี่ยก็เริ่มมีการแข่งขันในเรื่องของราคาทำให้ราคากล้วยจากต่างประเทศสูงขึ้น ไม่พอครับเรื่องของต้นทุนในการขนส่งก็มากขึ้นด้วยเพราะว่ามาจากต่างประเทศใช่ไหมล่ะครับล่าสุดโรงงานผลิตกล้วยตากในเครือข่ายรายย่อยทั้งที่พิจิตรแล้วก็พิษณุโลกก็ต้องหยุดการผลิตไปก่อนซึ่งก็ยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบสามสิบปีนะครับ สำหรับสาเหตุที่กล้วยขาดตลาดแล้วก็มีราคาแพงส่วนหนึ่งก็อย่างที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคาดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของสภาพอากาศเป็นหลักอีกส่วนหนึ่งเกษตรกรเขาหันไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนแล้วครับอย่างเช่นไปปลูกอ้อยไปปลูกยางพาราเป็นต้นดังนั้นความพยายามในการที่จะสร้างความมั่นคงในการหาวัตถุดิบมาป้อนสายการผลิตตอนนี้โรงงานเขาทำแบบนี้เลยครับ ประกาศไปเลยเกษตรกรคนไหนสนใจปลูกกล้วยทางโรงงานยินดีให้หน่อพันธุ์กล้วยฟรีๆรับไปเลยครับแล้วก็เอาไปปลูกได้พร้อมกับกำหนดราคารับซื้อที่จะสูงกว่าตลาดอีกกิโลกรัมละหนึ่งบาทเช่นถ้าเกิดปกติรับซื้อสิบห้าบาทใครรับหน่อกล้วยจากโรงงานไปปลูกเขาจะรับซื้อสิบหกบาทเป็นต้นนี่ก็เป็นภาพที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ราคากล้วยที่ตลาดหน้าบ้านคุณผู้ชมเป็นอย่างไรสามารถแสดงความเห็นกันมาในไลฟ์ของเราได้ด้วยนะครับ